พูดคุยกับท่านรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยคุณธนิตโสรัตน์กันดีกว่าครับสวัสดีครับคุณธนิตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชุติภพคุณจักรเพชรนะครับ
ครับผม นะฮะเป็นยังไงบ้างครับนะฮะช่วงนี้ <coughs> เหรอครับ
ครับ
ครับคุณธนิตครับ
ยังอยู่ดีครับ
เรื่องของโควิดที่ผ่านมาครับคุณธนิตตอนนี้เห็นว่าประเมินแล้วมันเสียหายไปถึง11ล้านล้านเลยเหรอฮะ
อืม อืม โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอฮะอืมอืม
ก็เอาง่ายๆอ่ะเราดู GDP เนี่ย
อืม เออ
GDP ปีที่แล้วกับปีนี้ที่หดปีที่แล้วหดตัว 6.6%
อืม
ปีนี้อย่างบวกเก่งสุดก็ 2% ก็หายไปรวมๆกันเฉพาะส่วนนี้ก็เท่าไหร่ละ2
อืม
ล้านล้านละ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเราก็มาดูซิว่าปีเราเสียหายไปก็ export ที่มัน หายไปปีที่แล้วติดลบเยอะนะ
โอ้
export หดตัว
ส่งออกอืม
5.9% นำเข้าหดตัว 12.5%
อืม
ใช่ไหม
อืม
มูลค่าในมูลค่าที่ได้ตัวเลขมา ของกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ครับ
ก็รวมๆกันก็หายไป 1.37 ล้านล้านนะ
อืม
เห็นไหมนี่ล้านล้านนะ
ล้านล้านอืม
แต่ปีนี้ภาคนี้ฟื้นนะต้องบอกอันนี้เป็นตัวเลขปีแค่ปีเดียวนึกภาพละหายไปตั้ง
อืม ปีที่แล้ว
1.37 ล้านล้านเนี่ยแต่ปีนี้ฟื้นตัวก็เข้าใจว่าอาจจะกลับมาใกล้เคียง
อืม
กับปี
ครับ
62 เราไปดูนักท่องเที่ยวต่างชาติกันในประเทศเนี่ยเอารวมๆกันก็
อืม อืม
รายได้ท่องเที่ยวเราเนี่ยเฉลี่ยปีหนึ่ง
อืม
2.9 ล้านล้านนะ
ล้านล้านอืม
ล้านล้านใช่ไหม
อืม
ครับ
อืม
นะครับ 2.9 ล้านล้านเนี่ย นะ2 ปีรวมกันเนี่ย
อืม
คาดว่าจะหายไป 4.5 ล้านล้าน
ล้านล้าน โอ้โหอืม
ต่างชาติหายหมดอ่ะ
ใช่ฮะเกลี้ยงเลย
ใช่ไหม
อืม
ที่เลยถ้าต่างชาติเนี่ยใช้เป็นตั้ง
อืม
70% ของรายได้ของเราทั้งหมด
อืม
นะไอ้ sandbox อะไรก็แค่เป็นน้ำจิ้ม
โอ้ยจิบจิบจิบ <laughs> เนื้อน้อยมาก
จิ๊บจิ๊บจิ๊บใจจอยนะแล้วจะ sandbox ตลอดได้หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหม
นั่นแหละสิฮะอืม
ครับ
นะ
อืม
นะแล้วก็นี่ผมยังไม่พูดถึงเรื่องรัฐบาลกู้เงินตามพรก.อีกเท่าไหร่
อืม
ที่มาใช้จ่าย 1.5 ล้านล้านปีนี้อีกเท่าไหร่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็รายได้อะไรฮะ รายได้ จาก ค้าปลีกเนี่ยใช่ไหมหายไปเท่าไหร่หนี้ครัวเรือนคนปีนี้เพิ่มมากขึ้น
อืม อืม
นะ500,000 กว่าล้านปีนี้ประมาณใกล้ๆ3 ล้านเฮ้ยโทษทีหนี้ครัวเรือนเพิ่มไปประมาณ500,000
แส
กว่าล้านปีนี้ก็ผมว่าประมาณนี้แหละใกล้ๆ300,000 ล้าน
ครับ
อืม
ใช่ไหม ยังมีคนตกงานว่างงาน เท่าไหร่งบของประกันสังคมใส่ไปเท่าไหร่คนต้องกู้เงินเพิ่มมากขึ้น
อืม
เท่าไหร่พวกนี้มันเป็นตัวเลขที่มันจับต้องได้ทั้งสิ้นน่ะ
ครับ
ม
ใช่ไหม
อืม
ครับ
นะแต่เราอย่าไปเถียงนะ GDP ต้องมันซ้ำซ้อนกับเรื่องการอันนั้นมันเรื่องการวัด
อืม
มูลค่าทางเศรษฐกิจแบบวิชาการผมก็จบเศรษฐศาสตร์มา
อืม
ครับ
นี่เราพูดถึงชาวบ้านนะ
ชาวบ้านของจริงๆกันเนี่ย
เงินมันหายไปจากกระเป๋าจริงๆอ่ะคุณไม่ได้พูดว่าเขาวัด
อืม
GDP
เออ
กันยังไงหรอกใช่ไหม
อืม
อื
นะ
ม
มันหายไปจริงๆ11 ล้าน11 ล้านล้านเนี่ยเยอะนะเยอะ
อืม เยอะสิครับอืม
อืม นี่แค่วงจำกัดแค่10จังหวัดนะฮะคุณธนิต
เยอะ
<laughs> เออ
ยังไปขนาดนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ไม่อันนี้เป็นสิ่งที่เราเสียหายไปแต่
อืม
ครับ
อืม
รอบนี้เนี่ย
อืม
อืม
มันเป็นการล็อกดาวน์รอบที่สองใช่ไหม
ครับ
อา
ไอ้รอบที่สองเนี่ย
ครับ
อืม
ที่คำถามไม่รู้จะถามว่าไอ้มาตรการมันโอเคไหมหรือว่าจะถามเรื่องเศรษฐกิจนะ
อืม
ฮะ
อืม
เอามาตรการก่อนได้ครับทีนี้ครับว่า
อืม
ที่รัฐบาลให้5,000เนี่ยนะฮะ
อืมอืม
โอเคไหมฮะ
อืม
โอเคทั้งนั้นแหละยามนี้ได้ตังมามันบาทนึงก็ดีแล้ว
อะอะไรมันก็ได้อะนะอืม
ต้องพูดคำนี้ใช่ไหมเพราะ
อืม
ครับ
เขาก็ช่วยทั้งนายจ้างลูกจ้างในระบบนอกระบบเนี่ยเขาให้หมด
อืม
มาตรา33มาตรา40อะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นะส่วนจะได้เท่าไหร่เดิมไอ้ใครอะถ้าเขาให้แม็กซิมัมได้ อะไรอะ ไอ้ตกงานแบบสุดวิสัยเนี่ยปกติมันได้ครึ่งหนึ่งอยู่แล้วนะ
อืม อ่า
อืม
ไม่เกิน 7,500 7,500 มาจากไหนอ่ะเขาเอาจากไอ้นี่ไงฮะแรงงานปริญญาตรี
อืม อืม อ
ป.ตืรีไงค่าแรงขั้นต่ำ
ม อืม
15,000 ครึ่งนึงก็ 7,500 นั่นแหละ
ครับ
ครับ
อืม
แต่เขาไม่ให้แม็กตรงนี้นะเขาไม่ได้ให้แค่นี้นะ
อืม
คุณได้ไม่ถึงก็ได้น้อยกว่านี้นะคุณได้ครึ่งหนึ่งแต่ไม่เกิน
ครับ
7,500 แต่งวดที่เขาแถมให้อีกเนี่ยอีก 2,500 นายจ้าง
แถมที่อีก อืม
นะก็ให้อีก
อืม
3,000 บาท
ครับ
ครับ
มีคนงาน 2,200 คนไม่เกิน200
อืม
คนคุณก็ได้ 600,000 บาท
อืม
ครับ
ใช่ไหม
ยามนี้มันอะไรก็ดีทั้งนั้นนะฮะอือฮึ
ได้ 600,000 บาท ดีทั้งนั้นดีทั้งนั้น
อื
นะ
อืม
ม
แล้วก็ช่วยชาวบ้านเรื่องค่าน้ำค่าไฟได้คนละ200-300
อืม
บาทก็มันก็ดีอ่ะมาใช้
อืม
ครับ
นะ ว่าบอกว่าดีไหมก็ดีในยามอย่างเงี้ยถึงแม้มันจะเรารู้ว่ามันน้อยไปหน่อยแต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่ได้อะไร
อืม
ยามมันไม่มีอะไรจะคว้านะ
อืม
อืม ครับ
ไอ้ขนมเล็กๆชิ้นหนึ่งมันก็ พอได้ดมดีกว่านะได้ยาดมอะไรก็พออยู่ได้
<laughs> เออ
อ๋อ
ได้ยาดมมาหลอดนึงก็ยังดีวะนะว่างั้นเนี่ยนะ
แต่คราวนี้เรามาดู ยาดมยาหอมก็ยังดีแต่มันกินไม่ได้
อืม มันกินไม่ได้
มันไม่อิ่มนั่นเอง เฮ้ยกลับมาว่า
อืม อืม
ในเรื่องของมาตรการรอบนี้เนี่ยที่เขาช่วยเยียวยารอบนี้กับรอบที่แล้วมันมีความแตก
อืม อืม
ต่างกัน
ครับ
อืม
รอบที่แล้วเนี่ยมันเขาช่วยแบบไม่มีเงื่อนไข
เออ
อืม
นะ
อืม
ใส่ผมจำไม่ได้ใส่เงินไปคนละ 3,500 มั้งใช่ไหม 2 เดือน
อ่า อืม
ใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม2 เดือน
ใช่ อืม
นะ2 เดือน
7,000
มันให้แบบ
อืม
มันให้หมดเลย
ครับ
อืม
ให้ลวดแล้วก็ใส่เงินผ่านในโครงการเรา
อืม
อืม
ช่วยกันเราต้องอะไรพวกนี้เนี่ย
อืม
มันคือใส่เงินหมดโดยไม่มีเงื่อนไข
ครับ
แต่งวดนี้เขามีเงื่อนไขหนึ่งต้องอยู่10
อืม
จังหวัด
อืม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อืม
ไอ้10 จังหวัดเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะ10 จังหวัดเนี่ยมันมีนายจ้าง นายจ้างทั้งระบบของเราที่เขาขึ้นทะเบียนไว้กับกรมอะไรอ่ะกรมพัฒนาธุรกิจเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อืม
มีประมาณ 780,000 รายเนี่ยมันอยู่ใน10จังหวัดเนี่ยเกือบ
อืม
60%
อื้อฮือ
ครับ
นะอยู่ในกทมก็จะ 40% ละ
ครับ
อืม
ใช่ไหมนั้นมันก็ cover มันครอบคลุมทั่ว
ครอบคลุม
ไหมผมว่ามันก็ต้อง 60% แล้ว
อืม
อืม
นะถือว่าเป้าหมายใช้ได้
อืม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนนี้มาดูในไปดูเรื่องของคลัสเตอร์ที่เขาช่วยจากเดิมสี่อุตสาหกรรมใช่ไหมสี่ส่วนเขาเรียกคลัสเตอร์นะ
อืม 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 อ่า
ครับ
สี่คลัสเตอร์งวดนี้เขาให้เป็นเขาเพิ่มเข้ามาเป็น9คลัสเตอร์
อืม
ใช่ไหมเขาเพิ่มมาเป็น10คลัสเตอร์หรือ9คลัสเตอร์น่าจะ 9 นะครับ9คลัสเตอร์เนี่ยนะครับ
อืม ฮะ
คราวนี้เรามาดูว่าแต่ละคลัสเตอร์เนี่ย มันมีเงื่อนไขอยู่หนึ่งก็คือว่า
อืม
คุณต้องได้รับผลกระทบนะ
อืม
เขาบอกว่าได้รับผลกระทบเฮ้ยไอ้คำว่ารับผลกระทบเนี่ยให้
อืม
อืม
คุณกระทบยังไง
เออ
เพราะว่าผมโทรไปถามให้ลูกน้องโทรไปถามประกัน
อืม อืม
อืม
สังคมเมื่อเช้านี้
อืม
ว่าผมดูว่าผมก็น่าจะได้นะ
อืม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ครับ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันคุณแต่ว่าคุณต้องมีผลกระทบแล้วกระทบยังไง
เออ
อันนี้เป็น question ที่เวลาจะให้ตังค์แล้วมัน
อื
อืม
ตอบยาก
เออ
ใช่ไหม
ม
คุณกระทบมากน้อยกระทบน้อยกระทบมาก
เออ
เอาตัวไหนมาวัด
นั่นน่ะสิ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าบอกถึงขั้นปิดไหมถ้าปิดตัวก็ไม่มีใครมายื่นขอตังค์เพราะมันไม่มีตัวตนแล้วหายไปหมดแล้วเจ๊ง
อืม อืม อ้าวใช่
อืม
หายตัว
อืม
นะ
อืม
ไอ้ร้านค้าเขาก็ไม่ได้ปิด 100%
อืม
ใช่ไหมค้าปลีกก็ยังมีซุปเปอร์เดี๋ยวนี้ก็เปิดทางเอาร้านต่างๆที่ถูกปิดมาขายเขาก็ยังเปิดอยู่
อืม
อืม
ครับ
นะอันนี้เป็นเงื่อนไขอันหนึ่งที่จะทำให้เกิดการปล่อย
อืม
อาจจะไม่ได้รวดเร็วมันต้องมีพิสูจน์ไง
อื
อืม
เพราะเงินหลวงนะฮะ
ม ครับ
อืม
สองก็คืองวดนี้เข้าไป เอาคลัสเตอร์ที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ไม่แน่ใจนะ9หรือ10คลัสเตอร์เนี่ยนะครับ นะ
ครับ
อืม
น่าจะ10นะผมจำโทษทีนะบางทีความจำอยู่
อืมอืม เนี่ย
9หรือ10คลัสเตอร์เนี่ย
อืม
นะครับเขาไม่ได้ไปเอาตัวที่มันเป็นปัญหาจริงๆคือเขาไม่ได้ไปดู
อืม
เขาไม่ได้ดูตัวคลัสเตอร์ที่มันเป็นปัญหาอย่างนี้ดีกว่าแต่เขาไปเอาคลัสเตอร์ตามที่สำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเขาใช้ในการสำรวจ
อืม อ๋อ อืม
นะผู้มีงานทำ
เขาไม่ถูกที่คันหรือเปล่า อืม
เนื้อไหมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นชื่อแปลกๆซึ่งมันจะมีผลก็คือว่าหนึ่ง
อืม อืม อืม
นะ พวกข้อมูลข่าวสารอย่างคุณเนี่ย
ครับ
อยู่ในกลุ่มได้ตังค์ไหม
อื
อืม
ก็มึงจะได้ยังไง
ม
อืม
อืม
นะตัวสถานีได้หรือคุณได้
อืม
อืม
ใช่ไหมสองสาขาวิชาชีพนะมีวิทยาศาสตร์วิชาการแล้ว
อืม
ครับ
ตกลงไอ้สาขาเนี่ย
อืม
มันคุมถึงใครบ้างวิศวกรบัญชีทนายความแล้วเขาเดือดร้อนไหม
มันคลุมถึงใครบ้างเออ อืม อืม
ใช่ไหมเพราะชื่อพวกนี้มันเอามาจากที่ผมบอกตรงนั้นน่ะ
อื
อืม
นะขนส่ง
ม
อืม
ทางสินค้าเอาตกลง
ครับ
ขนส่งนี่มันกระทบด้วยหรือโดยส่วนใหญ่ผมอยู่ในธุรกิจนะ
อืม อืม
ก็ไม่ได้กระทบเท่าไหร่แล้วมันพิสูจน์ยังไงอ่ะ
อืม
รถผม100 คันรถบรรทุกจุดสักคันหนึ่งไม่มีงานวันนี้
อืม อืม
ครับ
แล้วผมกระทบไหมแต่พรุ่งนี้ผมก็ไอ้รถคันนั้นก็วิ่งต่อได้งานละแล้วผมกระทบไหม
อืม
อื
เออ
ม
นะแล้วก็อันหนึ่งที่ตอบไม่ได้คือ
อืม
ไอ้พวกธุรกิจบริการบริหารสนับสนุนข้ออะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
มันธุรกิจอะไรอ่ะธุรกิจบริการที่บริหารสนับสนุนเนี่ยมันเป็นชื่อที่อยู่
อืม
ในที่เขาไปสำรวจคนมีงานทำทั้งนั้นไง
อ๋อ
ค้าส่งค้าปลีกอย่างเงี้ยนะคุณทุกภาพว่าไงนะค้าส่งนี่มันใหญ่มากนะเจ้าสัวทั้งนั้นเลย
ฮะ ใช่ อืม
อืม
เขากระทบเหรออืมอืม
ใช่ไหม แล้วค้าปลีกเนี่ยคุณปลีกอะไรบ้างมันมีตั้งแต่
อืม ใช่
modern trade ใช่ไหม
ใช่
อืม
โทษชื่ออะไรก็ได้ convenience อย่างเซเว่นอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
ใช่ไหมจนถึงแม่ค้าแผงลอยมันอยู่ในปลีกหมดไหมเนี่ยเพราะคุณพูด
เออ เออ
อืม
นะ
มันเหมือนหว่านแหไปอยู่ตรง
อย่างเงี้ยนะ อย่างที่ผมยกตัวอย่างเป็นการ
อืม
อืม
ยกตัวอย่างมาว่ามันจะมีผลทางปฏิบัติว่า
ครับ
ไอ้ชื่อ อุตสาหกรรมไอ้คลัสเตอร์พวกนี้มันเป็นคลัสเตอร์ที่ต้องตีความ
อื
อืม
ม
นะมีบริการอื่นๆด้วยนะตามแต่ที่จะ
อืม
พิจารณาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะผมจำไม่ได้
อืม อืม
อืม
คือเขาที่แล้วมันให้หมดไงฮะ
ครับ
อ่า
อื
เวียงให้หมดก็หมดเงื่อนไขแต่งวดนี้มัน
ม
ครับ
ผูกไว้สองเงื่อนไขหนึ่งต้องกระทบมันกระทบยังไง
อืม อืม
ผมยกตัวอย่าง
ครับ
อืม
นะสองไอ้คลัสเตอร์พวกนี้ มันมีใครบ้างอยู่ในนั้นเนี่ย
อืม
อืม
นะ
ครับ
นอกจากว่าเขาบอกให้หมดเลย
อา
อืม
ใครอยู่ในคลัสเตอร์พวกนี้ให้หมดเลย
ครับ
อืม
อันนี้ก็ง่าย
อืม
อืม
นะแต่ว่าณวันนี้เนี่ยถามข้อมูลจากประกันสังคมแล้วเขาก็ยังตอบไม่ได้
ประกันสังคมเองยังงงๆเลยใช่ไหมอือฮึ
เพราะมันผูกสองเงื่อนไขนี่ไงฮะหนึ่งมันมี
อ่าฮะ
อืม
ผลกระทบแล้วกระทบยังไง
เออ
อ
เออื มัน
ม
ผมดูแล้วเนี่ยผมได้แน่ต่อผม
ต้องไปหา paper อะไรกันเข้ามาอีกยืนยันอะไรอีกแบบวุ่นวายไปเลยอือฮึ
จะได้ตังค์อ่ะ ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่ดีไม่ดีแต่ว่าถ้าคุณไปผูกเงื่อนไขแล้วก็ไปเอา
อืม อืม
ธุรกิจที่มันต้องชัดเลยนะ
ครับ
ครับ
หนึ่งก่อสร้างอันนี้เห็นด้วยสองค้าปลีกรายย่อย
อืม
อืม
แม่ค้าหาบเร่แผงลอย
อืม
อืม
บริการร้านตัดผมไอ้นี่นะกอไก่คอนกคู่นะผมว่าถ้าเราเขียนอย่างเงี้ย นะ
เออ
มันก็ชัดไปหรือว่าจะช่วยผู้สื่อข่าวอย่างคุณก็
ครับ ครับ
นะอาชี
อืม
พที่เกี่ยวกับสื่อสารมวลชน
อืม
ครับ
แสดงอะไรก็เขียนไปชัดๆเลยอย่างเงี้ยผมว่า
อื
อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันจะตรงจุดเป๊ะแล้วคราวนี้คุณบอกผลกระทบอีกละ
ม ครับ อื
อืม
คราวนี้แล้วอย่างคุณมายังมาสอบถามผมมีสปอนเซอร์เงี้ยคุณกระทบไหมล่ะ
ม ครับ
<laughs> เออ <laughs>
ครับ
เออ
อืมก็เป็นหน้าที่
เออ
นึกออกไหมเฮ้ยอะไรกันจะช่วยอ่ะมัน
ของ ครับ
เออ
ตีความยาก
ใช่ใช่
ไม่ได้ defining มันยาก
อืม
มันจุกจิกหยุมหยิมมันดูเหมือนว่ามันจะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเลยนะฮะอืม
ครับ
แล้วผมว่าถ้าจะมันก็ต้องรีบบอกว่ามันต้องตีมันต้อง
เออ
define ให้ชัดเนี่ย
อืม
แล้วคนจะจ่ายตังค์เนี่ยเขาก็ตัวความผิดเขานะอย่าลืมเขา
อืม
อ๋
ที่แล้วเนี่ย
อื
อ
กับคุณปูใช่ไหมเรื่องข้าวเช็ค
ม
ใช่
บิลกันเป็นร้อยคนเลยเขาก็กลัวนะเงินหลวงอ่ะ
ใช่ ก็ ใช่
ครับ
อื
อืมอันนี้จะ
ครับ
ม
ที่ผมกังวลนะดีไหมดีหมดแต่งวดนี้มันต่างกับงวดที่แล้วแต่มัน
ไม่ง่ายเหมือน อืม ครับ
มีต้องตีความกันแต่
อืม
ครับ
ไม่รู้นะผมคิดลึกหรือเปล่าแต่ก็หน่วยราชการวันนี้เขาก็ยังบอกว่าเขาก็
มันใช่เลยนะที่ท่านพูดมาเนี่ยมันเป๊ะเลยแหละอือหือ
ไม่รู้จะปฏิบัติยังไง
อืม
เพราะว่าคุณไปเอาไอ้ชื่อคลัสเตอร์เนี่ยมาจาก
อืม
ที่เขาใช้สำรวจเนี่ยที่สำนักงานสถิติแห่งชาติเขาใช้สำรวจคนตกงานน่ะเป๊ะเลยผมไป
อ่า
อืม
อ่านดูแล้วเป๊ะเลย
มันเหมือนกับว่า
อืม
มันเอามาจากคนละฐานเลยนะ
คุณคิดดูด้วยกันนะเขาบอกว่าไอ้คลัสเตอร์ค้าส่งนะ
<laughs> อืมอืม อืม
อืม
ค้าส่งค้าปลีกและซ่อมรถยนต์
ครับ
อืม
มันอยู่ด้วยกันไอ้สามคลัสเตอร์เนี่ยผมไอ้รถยนต์เนี่ยมันไปอยู่ด้วยกันกับกลุ่มค้าปลีกเลย
อืม อืม
อืม
อืม
อื
แปลกๆดีเหมือนกัน
ม ก็ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของเงื่อนไขแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ผมคิดว่าต้องชัดเรื่องนี้ไม่งั้น
อืม อืม
อืม
คนจะจ่ายตังก็เขาก็ระวังตัว
เพราะฉะนั้นเขา save ตัว
ครับ
โดยเฉพาะไอ้กระทบเนี่ยไอ้กระทบยังไง
เขาเอง เออ ใช่
มันจะอธิบายกันยังไง
ใช่กระทบแล้วก็กระทบมากกระทบน้อยหรือว่าเอ๊ะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
จะเอา paper อะไรหลักฐานอะไรมา
กระทบมากไอ้มากแค่ไหน
นั่น
อื
เออ
ม
ถามว่าน้อยไอ้น้อยแค่ไหน
จริงๆว่าการกระทบเนี่ยมันก็กระทบทั้งนั้นแหละฮะตอนนี้คนไทยถามว่ามีใครไม่กระทบเออ
ทุกคนมันกระทบหมดเพียงแต่ว่า มันน้อยหรือมาก
มันน้อยหรือมันมากพอเกี่ยวกับการเยียวยา
อื ม
ใช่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 
อะไรต่างๆคราวนี้คนจ่ายตังค์เขาบอกพอมันมีกฎมาอย่างนี้เอากฎหนักไว้ก่อนดีกว่าก็คือ
แค่ ใช่ใช่ใช่เขาต้อง safety เขาอะ
เออไม่งั้นเขาเองก็เขาก็เสี่ยงต่อการที่จะไอ้157อะไรของเขาหรือเปล่าเออ
save ตัวเองเขาอะ ถูก เงินไม่ใช่เยอะนะเงิน
อืม
30,000 กว่าล้านนะ
อื้อฮื
ใช่อืม
อครับ
ใช่ไหม
ครับคุณธนิตครับเรื่องของการล็อกดาวน์ที่ผ่านมาเห็นคุณธนิตให้ข้อมูลว่าทำให้แรงงานในระบบของเราเนี่ยหายไปถึง400,000เกือบ500,000คนเลยเหรอฮะ
อืม อืม อืม
อ๋อไอ้นั่นผมทำ paper อันหนึ่งมีมหาวิทยาลัย
ครับ
อืม
แห่งหนึ่งเขาเชิญผมไป
ครับ
สัมมนาออนไลน์นะสอนเด็ก
อืม
อืม
นักศึกษาปริญญาเอกดุษฎีเนี่ย
ครับ
ครับ
ผมก็เลยทำชีต
อืม
แจกเขาไหนๆแจกแล้วก็เลยแจกชาวบ้านด้วย
อืม อืม
อืม
ใช่ไหม
อืม
ก็คืออย่างนี้ ผมก็เลยจับว่าไอ้ล็อกดาวน์ครั้งแรกเนี่ย
ครับ
อืม
นะผมก็ดูว่าหลังจากนั้น3 เดือนเราล็อกดาวน์เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยปีแรกครั้งแรกเนี่ยมันมีคนหายไปทันทีเลยนะจากระบบประกันสังคมเนี่ย
อืม อืม วุบเลย
430,000 กว่าคนหายไปทันทีเลยเอาตัวเลขเดือนมีนาปีที่แล้วตัวตั้งกับมิถุนาปีที่แล้วตัวตั้งเนี่ยหายไปเลย
อืม อืม อืม
ครับ
430,000 คนแล้วมันหายไปตลอดนะลงไปเรื่อยเลยนะ
ครับ
อื
อืม
จนถึงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ม
อืม
จุดต่ำสุด
อืม
ฮะ
แล้วก็จากนั้นทรงตัวฮะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเนี่ย
อืม จากตุลา
เอาว่ามกราถึงพฤษภาคมเนี่ยมีคนเติมเข้าไปในระบบแค่
อืม
22,000 กว่าคนเท่านั้นเองนะฮะ
อืม
อืม
หายไปแสนกลับเป็นหมื่นอืม
กำลังจะบอกว่าไอ้วิกฤตคราวที่แล้วเนี่ยใช้เวลาตั้งปีกว่าเนี่ย
อืม
เรามีคนใส่เข้าในระบบเนี่ยเอาแค่มกรากับกุมภาไอ้กับพฤษภาที่เราคิดว่ามันฟื้นแล้วเนี่ยนะ
ครับ อืม
พฤษภาโทษทีมกราปีนี้กับ
อืม
อืม
พฤษภาปีนี้เนี่ย
อืม
5 เดือนเนี่ย
อืม
มีคนเพิ่มขึ้นในระบบประกันสังคมแค่ 22,000 คนนะ
อื้อฮือ
อืม
แล้วไอ้ประกันไอ้ตัวเลขผู้ประกันสังคมกับปีนี้กับปีนู้นเนี่ยที่ก่อนระบาดก็ยังต่างกัน
อืม ครับ
4-5 แสนคน
อืม
อื
หายไป
ม
อืม
ต่างด้าวก็หายไปนะ 6-7 แสนคนเหมือนกัน
อืม
โอ้อยู่ไม่ได้เลยนะครับ
เออ
คราวนี้เราก็มาดูรอบนี้ว่ารอบที่แล้วมันแบบนี้แล้วมันทรุดยาวไม่ใช่
อืม
ครับ
14 วันแล้วคุณกดสวิตช์ปุ้งเครื่องจักรเดินกลับมาใหม่มัน
อืม
มันไม่ใช่ขนาดนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะนะอืม
ถ้าไม่ใช่อ่ะ มันกลับบ้านแล้วลูกค้าหายเงินกระ
โอ้โ
อืม
เป๋าก็ไม่มี
ห อืม
รายได้คุณนึกภาพนะคนธุรกิจหยุดไปเดือนหนึ่งเนี่ยนะสมมตินะ
อืม อืม
ครับ
เงินหมดนะแคชโฟลมันพังอ่ะเพราะรายจ่ายมันยังมีอยู่
ใช่ อีตอนล้มเนี่ยมันล้มทันทีแต่อีตอนขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นปุ๊บปั๊บขึ้นมางั้นนะฮะอืม
คนทำธุรกิจจะเข้าใจว่าคุณหยุด
อืม
อืม
งานธุรกิจจะหยุดไปเดือนหนึ่งเนี่ยแต่
อืม
ครับ
รายจ่าย มันเดินต่อแล้วเราจ่ายเช็ค
มันไม่หยุดนะอืม
เรามีค่าใช้จ่ายล่วงหน้าไงที่เ
อืม
อืม
ราต้องจ่ายพวก
ครับ
คู่ค้าเราอะพอเงินคุณไม่เข้ามาเนี่ยนะมันกระทบเป็นลูกระนาดเลยนะ
อืม อืม อืม
ฟื้นยากมาก
อืม
ธุรกิจที่หยุดไม่ได้
อืม
ครับ
หยุดแล้วโอกาสฟื้น ตัวยาก
อื
อืม
ม
นะครับแล้วเราไม่รู้ว่ารอบนี้จะ14 วันจริงไหมผมดู
อืม
จากตัวเลขนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะว่าวันที่ 23
ก็เนี่ยหยุดมาได้3 วันแล้วเนี่ยตัวเลขยัง8,000 9,000 8,000 9,000 อยู่เลยเนี่ยนะอืม
น่ากลัว เพราะตอนนี้ เรื่อง รอบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
double crisis คือมัน
อืม
อืม
ปกติโรคภัยไอ้ crisis วิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมาจากการเงิน
อืม
มาจากน้ำมันมาจากวิกฤตอะไรต่างๆซึ่งไม่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ อ่า
พวกนี้มันเป็นไวรัสระบาด
อืม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าคุณเอาไวรัสไม่อยู่เศรษฐกิจมันไม่มีทางฟื้น
ใช่
นะไอ้ไวรัสมันก็ไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรวัคซีน
อืม
เออ
ใช่
วันนี้คุณลองไปหาที่ตรวจเชื้อดูก่อนคุณไม่ต้องไปฉีดหรอกวัคซีน
อืม
อืม
นะคุณไปหาแค่ตรวจเชื้อคุณก็ยากแล้วนะ
ยากแล้ว
แค่
อืม
อืม
นะไอ้ที่คุณไปฉีดวัคซีนเนี่ย
อืม
โอ้โห นะเมื่อ2 วันก่อนเด็กผมเฮกันทั้งออฟฟิศดีใจ
อืม
ครับ
เพราะว่าประกันสังคมก็เรียกไปตรวจเรียกไป
ฉีดวัคซีน
แล้วเรียกไป 3:30 นนะให้ไปรายงานตัว
อืม
4:30
ครับ
อืม
แบบ ไม่ตั้งตัวเลยคือ
อื
มาตั้งตัวไอ้ตัวผมเห็นหลาย
ม
ตอนเนี้ย
ออฟฟิศแล้วเหมือนกันเขาบ่นมา
ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยเหมือนถูกหวยเลยนะ
อืม
<chuckles>
เหมือนถูกหวยเลย
บางคนก็โดน
อืม
ดีใจกันอย่างนั้นเลย
เท ไปดื้อๆเลยแทนที่จะได้สมมติจะได้อย่างเงี้ยเตรียมตัวจะฉีดพรุ่งนี้แล้ว
ใช่ใช่
6 โมงเย็นโทรมาบอกว่าเลื่อนนะฮะอืม
ใช่ใช่ ใช่ขนาดต้องลงเฟซบุ๊กอะใครฉีดได้นี่มันลงเฟซบุ๊กอวดเลยนะ
มีอย่างงี้ด้วย
ใช
เออ่ มันกลายเป็นอย่างนั้นไปเลยนะ
ตอนนี้มันกำลังสะท้อนอะไรอ่ะมันกำลัง
อืม
อืม
สะท้อนว่า ถ้าคุณวิกฤตเศรษฐกิจรอบนี้คุณต้องวัคซีน แล้ว
อืม
อืม
ตอนนี้เราก็มีปัญหาว่าไอ้ยี่ห้อหนึ่งที่บอกเอ้ย
อืม
ต้องเข็ม2ไอ้ใครฉีดแล้วต้องมามีเข็ม2เข็ม3อะไร
เออ <laughs> เออไปกันใหญ่อีกอืม
นะไปกันใหญ่นะแล้วก็การ
อืม
อืม
คุมเนี่ยมันไปถึงเตียงล้นถึงศพล้นเมรุใช่ไหม
อืม ใช่
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อืม
มันคำถามว่าเอ๊ะเรามาอยู่ตรงเมืองไทย
มาตรงจุดนี้ได้ยังไง
ประเทศไทยแลนด์เนี่ย เรามายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
อืม อื
นะ
อืม
ม
ตกงานนี้มันต้องเช็คบิลนะว่ามันมาถึงวันนี้ได้ยังไง
อืม
ครับ
ไอ้นี่มันร้ายยิ่งกว่าทุกอันเลยนะมัน
อืม
เศรษฐกิจพังอย่างที่ผมบอกตัวเลขมันพิสูจน์ได้นะคนตายคนเจ็บนะ
อืม
ทำมาหากิน
ครับ
โอ้มันทั้งสังคมด้วยนะงานนี้
อืม
อืม
นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นคุณธนิตก็มองว่า14วันถ้ายังไม่จบอาจจะมีต่อ
อืม
ผมไม่รู้ผมดูว่ามันจะไปต่อไหมล่ะหลายประเทศเขาก็
อืม
อืม
ไปต่อ
ใช่
เขาก็หมายความว่าเขาก็ต่อ
อืม
อ่า
อ่า
มาเลเซีย
ใช่
ใช่ไหมมาเลเซียฟิลิปปินส์เวียดนามมีปิดเซี่ยงไฮ้ไอ้ไส้งอนเลย
อืม อืม เพื่อนอาเซียนเราอืม
ไอ้โทษที ปิดโฮจิมินห์ซิตี้เลย
อืมอืม
ยุโรปก็ปิดอีกแล้วนะปิดปิดเปิดเปิดเนี่ยนะแต่ยังไงโลกนี้มันผมว่ามันไม่หายหรอกมันต้องอยู่กับเรา
อ่า ครับ มันไม่ได้หายไปปุ๊บปั๊บทันทีอะนะฮะคงอยู่กับเราอีกนานเหมือนกัน
แต่ต้องวัคซีนแต่คือวัคซีนไง
วัคซีนเนี่ยอืม
อื ม
วัคซีนนี่วัคซีนของเรา
คือคำตอบเลยนะ
มันคือไม่ใช่วัคซีนคือคำตอบสุดท้าย
<laughs>
แล้วต้องยี่ห้อที่ใช่เลยนะ
ใช่นะมันไม่ใช่แค่ว่าปริมาณนะมันต้องคุณภาพด้วยใช่ไหมฮะอืม
ใช่ใช่ใช่ อย่าไปบ่นมากแล้วน้ำไม่ฉีดบ่นมากๆ
<laughs> เออ
เดี๋ยวน้ำเกลือใส่ไม่ฉีดเลย
เอาเบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนครับท่าน
โอเคสวัสดี
กลับขอบพระคุณเป็นอย่าง
ขอบพระคุณเป็นอย่าง
ครับ
สูงครับคุณธนิตครับ
ยิ่งฮะมาให้ความเห็นกันนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับคุณธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยก็มองหลายๆแง่มุม
อืม อืม อืม